หมูย่าง <laughs> เฮ้ยเฮ้ยใบไม้เฮ้ยเดี๋ยวก่อนหมูใบไม้แห้ง พี่โมครับ เดินเดินเดินเกรงเกรง แบบไม่ค่อยเขาเรียกนะไม่ค่อยได้ใส่เสื้อก็จะแบบ อารมณ์แบบว่า ไม่ชินพ่อ ไม่กล้าเดิน โถ่เอ้ย พ่อทำอะไรกับหมูแบบนี้ แล้วหมูจะมีหน้าไปเจอเพื่อนๆได้ยังไง ดูอะไรอ่ะ พี่หมูครับ หมูย่างหมูย่าง น่ารักจัง ไม่ขยับตัวเลยเหรอหมู ไม่ขยับตัวเลยเหรอหมู เดี๋ยว